ทำตามที่พี่ตั้มบอกแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ตรงนะนะครับ ดูสิยังเอ่อยังไม่ตรงเลยนะครับ ยังครอบอีกทีนึงครับจะถอยอีกทีก็ไม่กล้าแล้วนะครับอ่านะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA Auto Shop นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยจอดนะครับเทียบฟุตบาทฝั่งซ้ายมือนะอ่านะครับเรามีรถอยู่นะครับด้านฝั่งซ้ายมือนะครับ เราจะไปจอดด้านหน้าคันที่เขาจอดอยู่นะครับอ่านะครับ เราเวียบ เราเลียบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปจอดด้านหน้านะครับคันที่จอดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับอ่าวิธีการจะเป็นยังไง วิธีการหมุนพวงมาลัยจะเป็นยังไงอ่าเพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับมาสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม subscribe นะนะครับกดหรือยังเอ่ยนะครับกดหรือยังนะครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ อ่านะครับ เราจะเดินหน้ามานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับอ่าเข้าไปจอด คู่ขนานข้างฟุตบาทนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะนะครับ หลังรถคันสีขาวนี้นะครับอ่านะครับ วิธีนะครับเดินมานะครับ เราก็ตั้งรถให้ตรงนะนะครับอ่าตั้งรถให้ตรงปุ๊บนะครับ เราก็เดินมาครับ เดินมาช้าๆนะนะครับ เดินมาช้าๆนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ จุดแรกนะครับก็คือให้กระจกมองข้างนะครับ เลยส่วนท้ายรถนะครับ นะครับ ให้เลยก่อนปุ๊บอ่าเลยหรือยังเอ่ยนะครับ เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้วอ่าโอเคครับ เมื่อกระจกมองข้างเลยแล้วนะครับ เราก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายให้หมดเลยครับนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับอ่าพอรถเฉียงนะครับ เฉียงปุ๊บนะครับ เราก็คืนล้อตรงครับนะครับ คืนล้อตรงนะครับ คืนล้อตรงนะครับอ่าดูกระจกมองข้างซิพ้นไหมอ่าพ้นนะครับ เราคืนล้อตรงนะครับ คืนมาได้นิดนึงนะนะครับ เราก็นะครับดูว่านะครับส่วนท้ายเรานะครับ กับส่วนท้ายเขาอยู่ในแนวเดียวกันนะอ่าเมื่ออยู่ในแนวเดียวกันครับ เราก็หมุนขวานะครับ หมุนขวาไปครับ หมุนไปครับ หมุนไปเรื่อยๆนะนะครับ ให้รถไหลออกขวานะครับ เบี่ยงออกจาก ฟุตบาทนะนะครับอ่านะครับ รถก็ค่อยไหลออกไปนะครับอ่าเพื่อนๆอาจจะเสียวๆหน่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กำแพงใกล้รั้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้องดูดีๆนะอ่าเมื่อเดินหน้ามาปั๊บนะครับ เราดูว่านะครับ เราตรงกับถนนแล้วนะครับ อ่าเราตรงกับถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คืนล้อตรงครับ ปล่อยเบรกนิดนึงแล้วก็คืนล้อตรงครับปึ๊บมานะครับ เมื่อคืนล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับอ่านะครับ เราเห็นเราเห็นท้ายรถคันสีขาวใช่ไหมครับอ่าแสดงว่าตอนนี้เรากินเลนมาทางฝั่งขวานะครับ ตอนนี้เราคล่อมเลนอยู่นะนะครับคล่อมเลนทางฝั่งขวานะนะครับ ตอนนี้เราคล่อมเลนอยู่นะครับอ่าตรงนี้เป็นเลนที่จะจอดนะครับ ตรงนี้เป็นเลนที่เขารถวิ่งนะครับ ตอนนี้เราคล่อมเลนอยู่นะอ่าดังนั้นนะครับ วิธีแก้นะครับ เราก็ต้องนะครับอ่าเราจะเอาท้ายนะครับ ท้ายรถไปทางซ้าย เราก็ต้องหมุนซ้ายครับนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บ อ่านะครับเมื่อใส่เกียร์ถอยหลังเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นะครับ หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับหมุนซ้ายไปเรื่อยๆครับนะครับอ่าแล้วก็ดูกระจกมองหลังฝั่งซ้ายนะเฮ้ยดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับดูครับให้ท้ายรถเรานะครับบังรถเขาให้มิดเลยนะนะครับให้ท้ายรถเรานะครับบังรถให้มิดเลยนะครับบังหรือยังเอ่ยอ่าบังเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อบังเรียบร้อยแล้วนะครับเราคือล้อตรงครับนะครับอ่าคือล้อตรงนะปึ๊บอ่าคือล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆครับถอยมาตรงๆได้ประมาณนิดนึงนะประมาณหนึ่งปึ๊บนะครับเราก็หมุนขวานะครับหมุนขวาปึ๊บนะครับปล่อยไหลนะครับหมุนขวาปล่อยไหลนะครับอ่าหมุนขวานะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับอ่าดูด้านหลังนะครับเราหมุนเราหมุนขวาให้หมดแล้วใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ปล่อยรถไหลไปครับนะครับปล่อยรถไหลไปครับช้าๆนะครับให้นะครับด้านหลังของอ่ารถคันที่จอดด้านหลังนะครับเผยออกมาครับเผยออกมาปุ๊บนะครับเผยออกมานะครับดูดีๆนะนะครับอ่าถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ดูนะนะครับดูกล้องมองหลังนะครับว่าอ่า เรามีระยะห่างไหมนะครับจากกล้องมองหลังเนี่ยนะครับเรามีระยะห่างเยอะเลยนะดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับ เรามาดูนะครับ หมุนขวาค้างไว้อยู่นะครับอ่ารถค่อยๆ ถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับอ่าเราเห็นแล้วครับว่ารถของเขาเริ่มเผยออกมาแล้วครับเผยออกมาปุ๊บอ่านะครับเมื่อเราขนานนะครับขนานกับคันของเขาแล้วนะครับอ่าขนานเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ นะครับ คือล้อตรงครับปุ๊บมาคือล้อตรงปุ๊บมานะครับคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับอ่าเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาสิอ่าฝั่งขวาเรา คล่อมเลนไหมอ่านะครับเห็นแนวเห็นแนวไหมครับนี่ครับเห็นแนวเส้นอของ เส้นเส้นล่องนะครับเนี่ยครับเราไม่ได้คล่อมแล้วนะอ่านะครับเราไม่ได้คล่อมเรียบร้อยแล้วเราก็ถอยตรงๆได้เลยนะนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบอกเอ๊ะพี่ตั้มครับ เราชิดขวามากเกินไปหรือเปล่านะครับเราชิดเราสามารถจัดทรงได้ไหมอ่าได้ครับเพื่อนๆสามารถจัดทรงได้นะนะครับด้วยการนะครับ อ่า เราจะจัดทรงนะครับไปทางฝั่งซ้ายใช่ไหมครับเราก็นะครับ หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายครับเพื่อจะเอาท้ายไปทางซ้ายนะนะครับหมุนเลยครับหมุนให้หมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลไปครับปล่อยรถไหลไปอีกทีนึงอ่ะปล่อยรถไหลไปนะครับให้ ด้านท้ายเราบังจนมิดนะอ่าเมื่อบังมิดปุ๊บอ่าเราก็คือล้อตรงครับนะครับปล่อยรถไหลตอนนี้รถยังไหลอยู่นะนะครับพออ่ารถตรงปุ๊บนะครับหมุนขวาครับ พอบังมิดใช่ไหมครับแล้วก็หมุนขวาครับ หมุนขวาปุ๊บนะครับให้ด้านหลังเขาเผยมานะครับให้ด้านหลังเขาเผยมาฟังเสียงฟังเสียงสัญญาณเซ็นเซอร์ให้ดีๆนะนะครับอ่านะครับปุ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วครับเราขนานกับเขาเรียบร้อยแล้วนะอ่ามาดูตรง กล้องมองหลังนะครับเส้นที่สองยังยังไม่เข้าไปใกล้นะแค่เส้นแรกเราอ่าอยู่ตรง ด้านท้ายสเกิร์ตด้านท้ายกันชนเขาเท่านั้นเองนะครับอ่านะครับทีนี้นะครับเมื่อนะครับ เมื่อเรานะครับ ตั้งตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็คือล้อตรงครับปุ๊บอ่าคือล้อตรงครับพี่ตั้มจะรู้ได้ไงว่าคือล้อตรงหมุนไปหมุนมาลืมนะครับอ่าเมื่อเราคิดว่าเราตั้งล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับลองยกเท้าออกจากเบรกดูครับแล้วดูอาการรถไหลนะว่ารถเฉไหมถ้ารถเฉปุ๊บแสดงว่าเราถอยรถไม่ตรงนะนะครับถ้ารถเฉเราถอยรถไม่ตรงแต่ถ้าเราถอยแล้วปุ๊บอ่ารถไหลตรงๆนะครับถ้าเราถอยนะครับ ถ้าเราถอยปุ๊บนะครับปุ๊บอ่ารถตรงนะครับอ่ารถตรงเรียบร้อยนะครับแสดงว่าล้อเราตรงนะอ่าอันนี้คือวิธีการเช็คว่ารถเราตรงหรือไม่ตรงนะอ่าทีนี้นะครับสมมติว่าเพื่อนๆถอยแล้วนะอ่าทำตามที่พี่ตั้มบอกแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ตรงนะนะครับดูสิยังเอ่อยังไม่ตรงเลยนะครับยังครอบอีกทีนึงครับจะถอยอีกทีก็ไม่กล้าแล้วนะครับอ่านะครับไม่เป็นไรครับใส่เกียร์เดินหน้าครับนะครับใส่เกียร์เดินหน้านะนะครับอ่าใส่เกียร์เดินหน้าแล้วหมุนไปทางซ้ายครับนะครับหมุนไปทางซ้ายนะครับหมุนให้หมดเลยนะครับเดินหน้าไปนิดนึงนะนะครับแล้วก็คือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงปึ๊บมาคือล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็หมุนขวาครับหมุนขวาปึ๊บมาหมุนขวาปึ๊บนะครับเดินหน้าไปตรงๆครับเราขนาน เราขนานกับถนนหรือยังครับถ้าขนานเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าคือล้อตรงครับปึ๊บอ่าคือล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเราดูฝั่งซ้ายมือครับอ๋อใกล้เคียงแล้วพี่ตั้มใกล้เคียงแล้วอ่าเรา เข้าไปใกล้แล้วนะครับใกล้จะบังมิดแล้วนะครับใกล้จะอยู่ในแนวเดียวกันกับคันด้านหลังแล้วนะครับอ่าดูฝั่งขวาสิฝั่งขวาเรายังมองไม่เห็นเขาแสดงว่าเราบังครับเรากินเลนเข้าไปฝั่งขวาหน่อยนึงนะ ดังนั้นเราต้องถอยหลังนะครับขยับไปทางซ้ายครับนะครับใส่เกียร์ถอยหลังครับอ่าใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บอ่านะครับใส่เกียร์ถอยหลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูนะครับเราจะถอยนะครับรถไปฝั่งซ้ายนะครับเราก็ต้องหมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายครับหมุนพวงมาลัยครับหมุนหมุนครับปุ๊บเราก็ดูนะครับ อ่าเราถอยมาปุ๊บนะครับอ่าเราเริ่มบังแล้วใช่ไหมครับพอเราบังปุ๊บนะครับเราคือล้อตรงครับนะครับคือล้อตรงนะครับปุ๊บอ่าคือล้อตรงนะครับพอคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับเราดูอีกทีนะนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับถอยมาถอยมาถอยมาปุ๊บนะครับพอถอยได้ประมาณนึงนะเราก็หมุน หมุนขวาครับนะครับหมุนขวาครับปุ๊บหมุนขวานะปุ๊บอ่าหมุนขวาครับหมุนขวานะครับเราก็ดูกระจกมองข้างนะครับรถจะเริ่มเผยมาปุ๊บนะครับรถด้านหลังนะจะเผยออกมาปุ๊บค่อยๆเผยออกมาครับค่อยๆเผยออกมาปุ๊บอ่าเจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วพี่ตั้มเจอแล้วเจอแล้วโอ้เยี่ยมเลยครับเผยแล้วเผยแล้วแล้วอ่าขนาดแล้วครับผมว่าขนาดแล้วนะพี่ตั้มอ่าผมว่าประมาณนี้แหละโอเคแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วประมาณนี้แหละครับอ่านะครับเมื่อเรามั่นใจว่าอ่าประมาณนี้แหละได้แล้วโอเคแล้วเราก็คือล้อตรงครับปุ๊บอ่าคือล้อตรงครับปุ๊บอ่านะครับคือล้อตรงปุ๊บมาเรียบร้อยครับพี่ตั้มครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราคือล้อตรงครับผมไม่มั่นใจเลยหมุนไปหมุนมางงไปหมดแล้วนะครับอ่าวิธีการเช็คนะครับไม่ยากครับนะครับเรา เราคิดว่าเราล้อตรงแล้วใช่ไหมอ่าเราก็ดูครับเราก็ดูถนนนะอ่าดูถนนครับดูความรู้สึกนะดูความรู้สึกว่าพอเราเอาเท้าออกจากเบรกนะครับให้รถไหลนะเราก็ดูว่ารถมันเฉไหมถ้ารถมันถอยตรงๆแสดงว่าเราล้อตรงแต่ถ้ามันเฉแสดงว่าล้อไม่ตรงแล้วนะนะครับอ่าดูครับปึ๊บปึ๊บอ่าปึ๊บถอยมาปึ๊บอ่าพอถอยแล้วนะครับความรู้สึกเรารถตรงครับอ่าถ้ารถตรงแสดงว่าเราคือล้อตรงเรียบร้อยแล้วอ่าแสดงว่าเราก็ล้อตรงแล้วนะอ่าอันนี้ก็คือวิธีแก้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะนะครับในการถอยนะครับโดยที่นะครับอ่าครั้งแรกมันไม่ผ่านครั้งแรกมันยังครอบอยู่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ทำครั้งที่สองใหม่ได้ครับไม่มีกฎตายตัวว่าต้องทำครั้งเดียวแล้วผ่านนะไม่เป็นไรครับเรามือใหม่นะเราทำครั้งสองครั้งก็ได้สามครั้งก็ได้ไม่มีปัญหานะอ่าก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับในการถอยเลียบฟุตบาทฝั่งซ้ายมือนะอ่าทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าก็ไปทำธุระของเพื่อนๆได้เลยนะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างนอกกันครับว่าจะเป็นยังไงนะอ่าไปดูกันครับอ่านะครับก่อนจะลงไปดูนะครับก็นะครับ ใส่เกียร์ พี ครับอ่าใส่เกียร์ พี ปึ๊บอ่า ปึ๊บแล้วก็ออกไปดูกันนอกกันครับ เมื่อเราจอดเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูครับด้านข้างเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะครับดูฝั่งด้านในครับนะครับด้านในอ่าด้านในเรามีพื้นที่นะครับประมาณหนึ่งนะนะครับจอดได้ตรงแนวพอดีนะครับอ่านะครับเราก็ระนาบไปกับคันของเขานะนะครับทีนี้นะครับเรามาดูฝั่งขวามือนะครับถ้าเราอยู่ในรถนะนี่คือฝั่งขวามือของเรานะครับ เราก็ขนานนะครับกับคัน ด้านหลังนะนะครับอ่าเรายังอยู่ในเส้นนะเราอยู่ในเส้นขอบแนวอยู่นะอ่าดังนั้นรถที่เขาวิ่งมาสามารถวิ่งผ่านไปได้นะนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับในการจอดรถ ฝั่งด้านซ้ายมือนะ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจสั้นๆนะนะครับเมื่อเราเดินหน้ามาครับปั๊บนะครับเจอซองทางฝั่งซ้ายมือนะครับเราจะเข้าทางฝั่งซ้ายนะนะครับอ่าเราเดินหน้ามาปุ๊บนะครับเราให้กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะนะครับเลยตัวรถเขาปั๊บนะครับเมื่อเลยเสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนซ้ายครับหมุนซ้ายไปนะครับไปให้ได้เยอะที่สุดนะนะครับรถเรานะครับก็จะเฉียงครับปุ๊บเฉียงเข้าซองนะครับตรงนะอ่าตรงเข้าไปปุ๊บนะครับพอตรงได้ประมาณหนึ่งนะครับอ่าจริงๆนะครับเราก็ต้องดูว่าที่เปิดประตูฝั่งผู้โดยสารแถวเดียวกับเรานี่นะนะครับถ้าเลยด้านหน้าปุ๊บอ่ะเราก็คือล้อตรงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมองไม่เห็นนะครับรถสูงหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็เดินหน้าไปประมาณหนึ่งนะอ่าเดินหน้าไปประมาณหนึ่งแล้วก็คือล้อตรงนะครับพอคือล้อตรงนะครับเดินหน้าไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆมองกระจกมองข้างนะครับฝั่งซ้ายนะ เห็นด้านท้ายเรานะครับตรงกับด้านอ่าด้านหน้าหรือด้านท้ายของรถเขาที่จอดอยู่นะครับเราก็หมุนขวาออกครับหมุนขวาออกให้หมดนะนะครับหมุนขวาปุ๊บนะครับพอหมุนขวาเสร็จแล้วนะครับเราก็ดูว่ารถเราตั้งตรงหรือยังอ่าถ้าเราตั้งตรงเรียบร้อยแล้วปุ๊บอ่าเราก็คืนล้อตรงปุ๊บนะครับคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะนะครับรถเรานะครับจะคล่อมเลนนะครับก็คือจะคล่อมเลนอ่ารถที่จอดอยู่แล้วก็คล่อมเลนที่เขารถวิ่งอยู่นะครับดังนั้นนะครับเราก็ต้องจัดทรงอีกทีหนึ่งนะนะครับด้วยการนะครับถอยครับนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายให้หมดนะครับแล้วก็ถอยหลังไปครับนะครับถอยหลังไปปุ๊บนะครับด้านท้ายรถเรานะครับท้ายรถเรานะครับจะ ค่อยๆค่อยๆวิ่งเข้าไปด้านหลังนะนะครับแล้วก็จะบัง รถด้านหลังสมิดเลยนะครับเมื่อ ด้านท้ายเรานะครับบังรถด้านหลังมิดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็คือล้อตรงครับปึ๊บมาคือล้อตรง คือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับรถเรายังเฉียงอยู่นะเราก็ถอยตรงมาครับเมื่อถอยตรงมานิดนึงปุ๊บอ่ะเราก็หมุนขวาครับหมุนขวาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลมานะรถไหลมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายอีกทีนึงนะครับว่า รถด้านหลังเริ่มเผยออกมาหรือยังอ่านะครับพอรถด้านหลังเริ่มเผยมาเริ่มเผยมาปุ๊บปุ๊บเราเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วปุ๊บอ่าแล้วก็นะครับดูดีๆว่าเราขนานกับเขาหรือยังนะครับอยู่ในแนวเดียวกันไหมอ่าฝั่งซ้ายขนานหรือยังฝั่งขวาขนานหรือยังเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาด้วยนะนะครับดูดีๆครับว่าเราขนานหรือยังนะครับอ่านะครับถ้าเราขนานปุ๊บอ่าเราก็ ใส่เกียร์ พี ลงไปทำธุระได้เลยนะอ่าแต่ถ้าสมมติว่าโอ้พี่ตั้มเป็นมือใหม่อ่ะถอยยังไม่ค่อยถนัดเลยครั้งแรกก็ไม่ตรงอ่ะครับจัดอีกทีได้ไหมไม่มีปัญหาครับไม่มีกฎตายตัวนะนะครับถ้าสมมุติว่านะครับเราถอยมาแล้วนะครับทำตามที่พี่ตั้มบอกเรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยังไปด้านซ้ายไม่สุดนะครับยังขยับไปด้านซ้ายไม่สุดนะครับเราก็ยังคล่อมเลนอยู่นะครับอ่านะครับเราก็มีสองแบบครับคือเดินหน้านะครับเดินหน้าออกซ้ายแล้วถอยตรงๆมาหรือจะถอยไปด้านหลังอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าด้านหลังเราไปใกล้เขาแล้วนะครับเดินหน้าดีกว่าครับนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับงงสงสัยอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการนะครับถอยเลียบฟุตบาทนะครับอ่าไปจอดฝั่งซ้ายมือนะครับโดยที่เราไปจอด ต่อหน้านะครับไปจอดด้านหน้าของรถคันที่จอดอยู่นะอ่านะครับเราเลียบเข้าไปนะครับเราก็จะมีวิธีการในการกะระยะนะครับยังไงนะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆในการจอดฝั่งซ้ายมือนะนะครับการกะระยะนะครับทางฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับจอดได้นะเมื่อเพื่อนๆไปตาม ที่เป็นห้างสรรพสินค้านะครับมีลานจอดรถเต็มหมดนะครับเราต้องจอดขวางนะครับเราต้องจอดเลียบฟุตบาทนะอ่านะครับวิธีการจอดเลียบฟุตบาทนะครับฝั่งซ้ายมือก็ได้นำมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะนะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆนะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับรถที่เพื่อนๆใช้ก็ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นนะครับ วิธีการนะครับที่ผมนำเสนอก็เพื่อนก็ต้องลองนำไปปรับใช้ดูนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ